แนนเอานี้มา กินกับนักเก็ต
เนเน่ลูกกินข้าวเร็วลูกมา
ไปหาป๊าป๊า ตัดเลยเนี่ย
อร่อยดีอ่ะกินดู
อืมอร่อยอะ
อร่อย
แต่แตงโมก็เครียดหรอก
ได้ยินข่าวว่าคนแรก
แกงส้มโออะยำโอกันเลยอร่อย กินไหม
แกทำเนี่ย
จะกินไหมยำส้มโออ่ะ
เคย โอ้ย
อย่างนี้เหรอพี่
เอาจริง
นักเก็ตบอลเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะแกโง่มาก เน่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 
อ้าว แน่
พี่ตองนี่
พี่ต้องไปไหนอะคะ
จะนั่งข้างตองคุยนะ ตองคนไหนแน่ๆแล้วคนนู้นอ่ะ
คนนี้ ตอนแหล อะไร คนนี้เซ็กซี่ ดูดิพุงเป็นพุง
เนเน่เนเน่เวอร์ชันโดนไฟช็อต
เร็วตรงมุม
สมองกลับ
เออแล้วผมม้าเหมือนกันด้วยนะ
ตักเงินตัก
เป็นร่องดำ
แล้วถ้าเต้ยนิสัยเหมือนเนเน่แล้วเนเน่นิสัยเหมือนเต้ย
ไม่
ตายโลกนี้
ฉันน่ะโอเคแต่ไอ้เนเน่ลำบากชีวิตอยู่ยากอะ
ตาย โลกนี้เกิดอะไรขึ้น
ฉันโอเคฉันนิสัยเหมือนเนเน่แต่เนเน่ไม่น่าจะโอเค
อยากกินเด้อ
เจ้าจะมีถังทำ ถังเบียร์ ถังเบียร์จริงเหรอ จริงเหรอ เมื่อเช้าทำงั้นจริงอ่ะ
บอสคะบอสคะ
หมอจริงเลยอ่ะ
บอสคะ
บอสคะ กินต้องผ่าไก่อะปะ
ไม่มีใช่ไหม